สวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว StepPLAY ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมมือถือ A3 Still Alive นะครับ ซึ่งเป็นเกมแนว MMORPG ผสมผสานกับ Battle Royale ด้วย ให้บริการโดยค่าย Netmarble นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่มีโอกาสที่จะเข้าไทยสูงมากนะครับ เปิดเซิร์ฟเวอร์ในไทยสูงมากนั่นเอง โอเค มาดูกันที่อาชีพของเกมนี้ก่อนนะครับ อาชีพของเกมนี้ก็จะมีหมด ห้า อาชีพด้วยกันนะครับ ก็เริ่มกันที่ Berserker นะฮะ นี่ค่อนข้างที่จะดูเป็นพวกคนเถื่อนนะครับสำหรับสายค่าพลังของ Berserker ก็จะเป็นแบบ เอช พี นี่ก็กลางๆนะ แล้วก็ค่าป้องกันก็จะเป็นกลางๆนะครับ ส่วนในค่าของค่าหลบหลีกนี่ก็เรียกว่าอยู่ต่ำเลยทีเดียว ส่วน critical ก็ก็กลางๆนะครับ เท่าที่ผมดู ไม่กลางดิ รู้สึกว่ามันต่ำอะ <laughs> ต่ำอยู่นะ แล้วก็ค่าแม่นยำนะครับ ก็ต่ำนะครับ แล้วก็พลังโจมตีก็อยู่กลางๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นอาชีพนี่ครับ Guardian Knight นั่นเอง จะเป็นอาชีพที่เหมือนกับถืออะไรนะ กระบองถือค้อนเล็กๆใช่ไหมแล้วก็มีโล่ด้วยนะครับสำหรับอาชีพนี้ผมจะบอกเลยว่าค่า เอช พี เขานี่สูงมากนะครับ โอ้โห แบบว่าเต็มเต็มค่าไอ้นี่เลย ค่าเกณฑ์มัน ส่วนพลังป้องกันนี่ติดสูงเหมือนกันนะครับ สูงมาก ส่วนค่าปลีกนี่บอกเลยโคตรต่ำ ค่าคีก็ต่ำมาก แล้วก็ค่าแม่นยำนี่ก็อยู่ในระดับที่โอเคนะ ระดับที่ดีนะครับ แล้วก็พลังโจมตีค่อนข้างจะต่ำ โดยรวมแล้วเป็นสายที่ว่าแทงนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอาชีพ Wizard นะครับ นี่สวยเลยเชียว สับ Wizard โอ้โห บอก <laughs> ดูค่าพลังแบบค่า เอช พี นี่คือต่ำโคตรๆต่ำเตี้ยเลียดินนะครับ แล้วก็ค่าป้องกันต่ำเตี้ยเช่นกัน ส่วนค่าหลบหลีกก็อยู่อยู่ในขั้นแบบอ่าก็ต่ำนะอยู่ในขั้นต่ำนะครับ ส่วนในค่า critical นี่สูงมากนะครับ เรียกว่าทะลุเกรดเลยนะครับ รวมถึงค่าพลังโจมตีด้วยที่ทะลุเลยครับ ส่วนค่าแม่นยำก็อยู่ประมาณช่วงแบบกลางๆนะครับ กลางๆ อืม ต่อไปก็อาชีพ Assassin ฮะ ชึบอย่างเท่ Assassin ส่วน เอช พี ก็อย่างที่เห็นครับ ความป้องกัน เอช พี อยู่ประมาณแบบต่ำๆ ส่วนค่าปลีกนี่สูงมากแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ค่า critical อยู่ระดับที่สูงนะ แม่นยำก็จะประมาณนี้ แล้วก็พลังโจมตีต่ำ ไม่น่าเชื่อนะพลังโจมตีต่ำได้ไงวะ ไอ้พวก Assassin เนี่ย ต่อไปก็จะเป็นอาชีพ Archer นะครับ เนื่องจากว่าผมให้ดูไม่ได้แต่ผมจะขึ้นรูปมาแล้วกันนะครับ ว่าค่าพลังมันไปทางไหน พอดีผมสร้างตัวละครไปแล้วไง ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าแบบ เอช พี มันต่ำมาก แล้วก็ความป้องกันก็ก็ต่ำนะครับ ค่าปลีกก็ต่ำนะครับ ค่า critical ก็ต่ำนะครับ แต่ค่าความแม่นยำสูงมากนะครับ เรียกว่าทะลุเลย แล้วก็พลังโจมตีก็โอเค อยู่ระดับขั้นแบบเกือบจะสูงนะฮะ เออ ก็ใครอยากเล่นอาชีพไหนก็เลือกเล่นเอาได้เลยนะครับ มาครับ ต่อไปเราดู gameplay ของในเกมกันนะครับ ก็ภาพก็จะสวยนะ ภาพผมมองว่าเป็นเกมที่ภาพสวยมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมเลยที่แบบ เอ็ม เอ็ม โอ ที่หาได้ยากนะครับ ในเรื่องของภาพสวย เพราะว่าหลายเกมที่ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ผมมองว่ามันเป็นแบบมัน มันกากไปหน่อยพูดตรงเลยว่าคือมันดูกากนะครับ ถ้าขายคนแบบสายเล่น เอ็ม เอ็ม โอ มาหลายเกมก็จะรู้เลยว่าเอ้ยเปรียบเทียบได้นะเกมไหนเกมดีเกมไหนเกมไม่ดีนะครับ ภาพกากไหมอะไรอย่างนี้สำหรับเกมนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือเวลาเดินเว้ยมันจะหญ้าจะแหวกด้วย เห็นปะหญ้าจะกระเพื่อมด้วยนะครับเฮ้ยคือว่าถือว่ารายละเอียดมันดีนะครับ หลายเกมนี้ภาพแบบหญ้าแข็งนะฮะเออต้นไม้ก็มีความพลิ้วไหวด้วยนะครับ หลายเกมนี้ต้นไม้แข็งเลยเชียวนะฮะเรามาดูในส่วนของ quest แล้วก็การต่อสู้กันเลยดีกว่านะครับสำหรับ quest ในเกมนี้เนี่ยก็จะมี quest หลัก quest รองนะครับแตกต่างกันไป สำหรับการเล่น quest นี้ผมจะบอกว่าเกมนี้มีข้อจำกัดในการเล่น quest ด้วยนะฮะแต่ว่า quest แต่ละ quest เนี่ยเมื่อเราเล่นนะครับมันก็จะให้ อี เอ็กซ์ พี ที่ค่อนข้างที่สูงมากครับ บอกเลยว่าคุณเล่นแค่ไม่กี่ quest เลเวลคุณก็จะอัพอย่างไวเลย แต่ว่าถ้าคุณฟาร์มเลเวลแบบตามทั่วไปใน map เนี่ยผมว่ามันฟาร์มช้ามากผมลองทดสอบแล้ว สำหรับการเล่น quest ผมจะไกด์นิดนึงว่าเวลาคุณจะไปทำ quest ต่างๆที่มันขึ้นมาในหน้านี้นะครับ มันจะมีที่เรียกว่าเป็น เป็นจำนวนการการเล่น quest ที่สามารถหมดได้นะครับในแต่ละวัน หมายความว่าในหนึ่งวันเนี่ยคุณจะเล่น quest ได้หมดแค่สิบ quest เท่านั้น มันก็จะสุดแค่สิบ คุณเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ เนี่ยถ้ามันเหลือศูนย์เมื่อไหร่หมายความว่าในวันนั้นน่ะคุณก็จะไม่สามารถที่จะเก็บ อี เอ็กซ์ พี จากการทำ quest ได้แล้ว คุณต้องรอวันต่อไปถึงจะรี หรือไม่ก็ถ้าคุณรวยมีตังก็เติมเพื่อเอาเพชรนะครับ ซื้อเพชรมาแลก point ในการเดิน quest ตรงนี้นะฮะนะกดตรงนี้ไปจะเป็นใบ warp นะครับ ซึ่งมันให้เราเลือกว่าจะใช้ใบ warp หรือว่าจะเดินไปเองครับ อันนี้ผมขอเลือกแบบ warp ไปเลยแล้วกัน เพื่อความรวดเร็ว warp แล้วครับ
감추려 한들
เหล่านี้เราจะมาดูในเรื่องของ gameplay การทำ quest แล้วก็แบบการต่อสู้กันครับว่ามันเป็นยังไง
완전 히 숨 길 수 없 는 게 있 지.
อันนี้ก็เป็นระบบการทำ quest นะครับ กดไปก็จะ auto โดยรวมแล้วฉากในเกมผมว่าสวยมากนะครับรวมถึง
사도님이시 군요.
เอ็น พี ซี ด้วย โดยเฉพาะตัวนี้นะฮะ เจ้ากวางเทพตัวนี้ ผมมองว่าน่าจะเป็นสัตว์ขี่มากเลย คือมันสวยมาก คือโคตรสวยเลยอะ <laughs> จะพูดสวยย้ำทำไมวะเนี่ย สำหรับมุมมองเกมนี้ก็จะได้เห็นครับ ผมสามารถจะซูมเข้าซูมออกได้นะครับ แต่ว่าผมไม่สามารถจะหมุนมุมกล้องได้ นอกจากว่าคุณจะซูมไปให้สุดนะครับ ใกล้ๆตัวละครถึงคุณจะสามารถจะหมุนมุมกล้องได้ แต่ก็จะเห็นแค่ประมาณแค่นี้
생각보 다 멀 지 않 은 곳에
นะฮะ นี่หมุนเห็นแค่นี้ครับ เห็นปะสวยมาก
신사숙녀 여러
เกมนี้เป็นหนึ่งเกมนะครับที่ผมบอกเลยว่า
분, 알데른 투기장에 온 걸 환영한다 고.
ทาง Netmarble นี่ลงทุนทำ cutscene แบบทำฉากขึ้นมาเยอะมากสำหรับเนื้อเรื่องที่ผมได้เล่นไปตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ย
도전 자의 첫 상대 는 티 탐, 아, 아 니 거 대
ถ้าใครที่เล่นเนี่ยจะรู้เลยว่า โอ้โหเฮ้ย
그럼 시작 한다 고.
เฮ้ยมันทำฉาก cutscene แบบ เยอะมากจริงๆนะครับ ดูเพลินแบบเหมือนดูหนังเลยอะ อันนี้ก็เป็นฉาก battle นะครับ ซึ่งน่าจะสู้กับตัวบอส เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าพวก เอฟเฟกต์ skill แล้วก็ฉากการสู้เป็นยังไงเนี่ย
여신의 용기로 싸우겠습니다.
ครับ อันนี้ก็จะเป็นการ dash หลบข้างหลังได้ อันนี้เป็นหลบ auto นะครับ มันก็จะเล่นให้ผมเองนะฮะ ดู skill ครับสวยสับธนูนี่ผมว่า skill เป็นหนึ่งตัวที่ skill สวยเลยแหละ แต่ผมยังไม่เคยเล่นอาชีพอื่นนะแต่แค่ดูแค่ preview เฉย เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะลองไปเล่นตัวละครอื่นบ้าง อีกหนึ่งระบบที่ผมชอบของเกมนี้นะครับที่มันดีมากๆนะครับแล้วก็ช่วยเราได้เยอะมากเลยคือแบบตัวละครผู้ช่วยนะครับที่จะอยู่ตรงมุมขวาตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนได้นะครับว่าเราจะให้เอาตัวละครอะไรมาช่วยนะครับอันนี้จะเป็นตัวละครสาย support นะครับแต่ตัวละครที่ถือโล่เมื่อกี้จะเป็นตัวละครสายแบบแท้งนะฮะซึ่งจะดีมากสำหรับนักธนูของผมนักธนูของผมที่สามารถที่จะยืนยิงข้างหลังแล้วให้ตัวตัวละครผู้ช่วยของเราเนี่ยไปเป็นแท้งได้นะครับซึ่งทำให้การเล่นเราเนี่ยสบายยิ่งขึ้น หรือว่าคุณอาจจะเล่นเป็นนักเวทแต่คุณก็หาตัวละครที่เป็นสายแท้งมาแท้งให้คุณได้นะครับอะไรเงี้ยหรือถ้าคุณเป็นสายพวกแบบ assassin สายแบบพวก warrior เงี้ยคุณก็อาจจะหาพวกแบบตัวสายเวทหรือว่าสาย support มาคอย heal อยู่ข้างหลังได้ มันก็อยู่ที่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถพลิกแพลงสไตล์การเล่นเราได้แบบหลากหลายแบบ ตัวนี้ก็ผมมาโชว์วิวให้ดูครับคือผมผ่านตรงนี้มาแล้วผมเห็นว่าวิวตรงนี้มันสวยมากเลยเห็นปะ คือดูน้ำดูเงานะครับ เกมก็ทำดีนะยอมรับเลยนะครับว่าทำดี ต่อไปผมจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูระบบของ Battle Royale กันนะครับว่ามันเป็น Battle Royale ที่เล่นกันยังไงนะครับสำหรับ Battle Royale ของเกมนี้นะครับก็จะมีปาร์ตี้แบบหนึ่งคนครับกับปาร์ตี้แบบสามคนนะครับโดยในที่นี้นะครับผมจะให้เล่นเป็นแบบปาร์ตี้แบบสามคนดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ โดยการเล่น Battle Royale ของเกมนี้นะครับเขาจะมีอาวุธให้เราเลือกในตอนต้นนะครับก็คือเราอยากจะเลือกเป็นอาวุธอะไรเราก็เลือกเอาเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นแบบตัวละครแบบคลาสไหนสายไหนคุณก็สามารถจะเลือกอาวุธชิ้นอื่นๆมาใช้งานได้นะฮะโอเคครับเข้ามาใน map นะครับก็แบบอย่างที่เห็นครับตอนนี้ ผมจะเป็นอาชีพแบบเป็นโล่เป็นค้อนหรือว่าคือ Guardian Knight นั่นเองนะครับก็จะมี skill เราอัพนะครับอันนี้ก็อัพกันไป สำหรับการเล่นมันก็ไม่ยากอะไรนะครับก็คืออันดับแรกให้เราฟาร์มพวก monster นะครับแล้วก็เก็บของจากมันเพื่อมาเป็นของอุปกรณ์สวมใส่นั่นเอง มันจะมีของอยู่ตาม map นะครับ เนี่ย มันจะมี monster อยู่ตาม map นะครับเราต้องเดินเข้าไปหาแล้วก็เพื่อโจมตีพวกมันได้ก็เก็บ อี เอ็กซ์ พี เพื่ออัพเลเวลนะครับแล้วก็รวมถึง drop ของมาสวมใส่ด้วย บางทีก็เจอของ rare บ้างเจอของกากบ้างอะไรอย่างนี้ครับ นี่ครับมีของให้เก็บอย่างเช่นแบบเมื่อกี้เพื่อนเราเก็บไปแล้ว ส่วนเพื่อนเราอีกคนนี้รู้สึกว่าจะ alone นะครับเข้าไปคนเดียวเลยนะฮะไม่รู้ไปไหนอุ้ยเอ้ยมีคนอื่นเข้ามาแจมครับตอนนี้เราต้องสู้เขาละอุ้ยเราตายง่ายมาก What the fuck อะไรเนี่ย โอ้โหตายไวมากนะครับ โอเคก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพอะไรมากมายครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นอีกครั้งหนึ่งครับอันนี้จะเป็นแบบคนเดียวแล้วกันนะฮะ โดยการเล่นนะครับเขาจะมีอาวุธให้เราเลือกนะครับว่าอาวุธเนี่ยเราอยากจะเล่นเป็นอาวุธอะไรนะครับอย่างเมื่อกี้นะครับอันนี้ที่ผมเลือกมาจะเป็นรู้สึกว่าเป็นเอ่อเรียกว่าทวนปะ นะฮะ ถ้าเกิดเราไม่ถูกใจเราก็เปลี่ยนอาวุธได้นะครับลองเทสได้นะครับว่าอยากจะชอบอาวุธไหน นี่ครับ เป็นเคียวแล้วกันเนาะเฮ้ยเคียวน่าสนใจนะเอาเคียวแล้วกันเลือกเป็นเคียวมา นี่ครับ อันนี้เขาเป็นหน้ารอรอแบบว่าสมาชิกนะครับรอคนอื่นผู้เล่นอื่นนะครับก็จะเละเทะกันประมาณนี้ ข้างบนก็จะมีตัวนับเวลานะครับ ก็คือ เละเทะเลย <laughs> เอื้อ มาเริ่มเข้าสนามครับ ทำได้เราต้องฟาร์มก่อนครับ รีบฟาร์มเลยตอนนี้ เก็บ อี พี ไป อือ เอ๊ะเหมือนจะเจอตัวบอสเอ้ยเจอศัตรูครับเจออื่นฮะเอาเลยเอาเลยเอาดิมามาเจอกันหน่อย มามาเจอกันหน่อยเร็ว อือ มาเจอหน่อยครับมาเจอหน่อย ตอนนี้เราได้ skill สองมาแล้วครับ โอ้ยโอ้ยเขายังอยู่เขายังอยู่ เฮ้ยเราตามเราตามเราตาม โอ้ยตามยากมากนะครับ <laughs> เราตามไม่เลิก ตามเออ ฆ่าเขาเรียบร้อยครับฆ่าได้เวลสองเลยครับจะอัพไวมากนะครับต่อไปเวลถ้าเกิดเราฆ่าศัตรูได้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีของเลย <laughs> หาของก่อน จำไว้ครับหลักการเล่นของเกมนี้คือมาถึงให้เรารีบฟาร์มก่อนเลย รีบหามอนครับไม่หามอนยากมากเลยเริ่มช้าแล้วเรา เวลสามแล้ว ของยังไม่ได้เลยเนี่ยของเริ่มใส่เนี่ย ตอนนี้ได้แต่ อี พี นะครับ <laughs> บ้าบอที่สุด โหมอนหมดแบบอะ เฮ้ยมีกล่องครับกล่องสมบัติลงมาแล้วน่าเป็น airdrop น่าจะเรียก airdrop ได้ปะ นะสับเกม Battle Royale ทั่วไปนะก็เรียกเป็น airdrop อุ้ยมีคนเอาไปแล้วยัง ยังครับยังเราจะรอบเอา อันนี้ละกัน อุ้ยโอ้โหเราโดนครับแหลกด้วย แหลกด้วยครับเมื่อกี้อือหือ เออ เออโดนครับใครโดนใครโดนใคร อือ อุ้ยอุ้ยเริ่มเริ่มไม่ดีละเริ่มมาเยอะครับเริ่มมาเยอะไม่ดีไม่ดีถอยก่อน เราแย่ครับตอนนี้ ถ้างั้นผมจะถอยครับปล่อยเขาพวกเขาสู้ไป มาหาฟาร์มตรงนี้ก็ต่อ โอเคปัญหาคือตอนนี้เราไม่มีเลือดเลยนะ เหมือนจะเจอเหมือนจะเจอเจอหรือเปล่า ไม่ดีนะใจเย็น อะไรไม่พร้อมนะครับ อือ skill นี้ skill อะไรอ๋อ skill หมุนนี้ เอาแล้วนะครับ นี่ผมจะเข้าไปสู่เขาเรียกว่าไงเป็นแบบเป็นชั้นที่สองนะฮะของเกม เรียกว่ายิ่งแบบประมาณเหมือนมันขอบอะแหละนะครับมันจะเหมือนบังคับให้เราเข้าไปข้างในอะไรเงี้ย ชึบ ตอนนี้ผมได้ของสวมใส่ไปบ้างแล้วนะฮะตอนนี้ ก็รีบฟาร์มมันไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูก่อนครับเขาตัวอะไร โอ้โห เอาเว้ย อือหือ อือโดดไปเอาดิมา มาเจอกันหน่อย มาเจอกันหน่อยที่รักอึ๊บ ชุบ อือ เขาถอยครับเขาถอย เราก็อยากจะตามมันแต่โหมันก็ตามยากอะ่ะ ผมขอใช้เป็น skill หัวกะโหลกนี้กันผมไม่รู้มันคืออะไรนะนี่เป็น buff เหรออ๋อเป็นแบบอย่างนี้นะครับ เฮ้ยเราเจอศัตรูแล้วเจอศัตรูแล้วน่าเจอตัวได้หลอยนี่ไงมา โอ้โหไม่ไหวครับไม่ไหวถอย โอ้โห โคตรแรง มีกระตุกนะครับ โอ้ยแย่แล้ว ตายครับ หลักเล่นของมันก็จะประมาณนี้นะครับก็ดูดูแล้วก็เล่นไม่ยากเนาะอันนี้เรามาดูคนอื่นเล่นได้นะครับ จากคนที่เขาฆ่าเรา นี่วิวเขาแปดนะ skill และของสวมใส่ดูดิไปฟาร์มมาจากไหนวะได้เยอะจัง โอเคครับสกอร์ของผมก็จะฆ่าไปหนึ่งตัวนะฮะ ก็จบไปแล้วครับสำหรับโหมด Battle Royale ของเกม A3 นะครับต่อไปก็ รายละเอียดอื่นๆของเกมนี้ก็จะมีค่อนข้างที่จะเยอะนะผมสังเกตนะครับอันนี้เป็นหน้าเรียกว่าเป็นตัวละครเป็น sub อะ เป็นตัวละครแบบผู้ช่วยนั่นเองผมขอเรียกเป็นผู้ช่วยนะ อันนี้ก็เป็นพวกเหมือน dungeon ประจำวันนะครับก็ได้ อี พี ได้ของรางวัลต่างๆกันไป อันนี้เป็นพวกโหมดบอสนะครับซึ่งจะมีบอสที่เปิดตามเวลาเปิดตามจุดนะครับคือบอสบางตัวมันจะ summon บางจุดใน map เว้ยซึ่งเราก็ต้องไปรอตรงจุดนั้นนะครับตามเวลาที่ว่าเขากำหนดเอาไว้นะครับซึ่งอันนี้เขาจะเปิดตั้งแต่เที่ยงครับหรือว่าสามโมงครึ่งอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป แต่ว่าถ้าตามเวลาเกาหลีแล้วต้องหักลบจากเราสองชั่วโมงนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบกิลนะครับตรงนี้ อ่ามีกิลด้วยสามารถที่จะ login ประจำวันได้ อันนี้ก็เป็นระบบเพื่อนนะฮะ ในหน้านี้ก็เป็นพวกโซนแบบการอัปเกรดต่างๆนะครับของตัวละครของเรานะครับก็เยอะแยะอันนี้เป็นส่วนของ skill นะฮะการ set skill ต่างๆเออผมจะได้บอกเลยว่า skill ของเกมนี้เป็นยังไงนะครับก็จะเห็นครับว่า skill มันจะมีสองแถบสองหน้านะครับสามารถจะแบบ set skill ทั้งหมดแปด skill เลยสามารถสับเปลี่ยนไปมาได้นะครับระหว่างสองหน้านี้เพื่อใช้ skill แต่ละอันแต่ละหน้า นะครับดู skill หน่อยฮะ นี่มี preview skill ดูด้วยสวยงามมาก นี่โคตรชอบเลย ปั๊บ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  โดยเฉพาะ skill นี้นะผมชอบเป็นพิเศษเลยคือมันเหมือน buff ธนูเราแล้วก็มันจะมีออร่าของธนูขึ้นมาเห็นปะเป็นแบบอย่างเงี้ยเฮ้ยคือรู้สึกมันดูมีความแบบพรีเมียมนะเท่ อันนี้เป็นการยิงแบบสามช็อตนะครับ พวกพวกพวก แล้วอันนี้ก็ผมก็ชอบนะเป็นการแบบว่าเอ่อ summon แบบป้อมปืนแบบ ballista ขึ้นมานะครับเป็นยิงธนู อ่าเท่เลย เนี่ยท่านนี้ผมชอบมากของธนูเนี่ย ชึบ อ่า นี่ครับ อันนี้เป็น skill ที่แบบชาร์จนานนะ แต่ว่าน่าจะรุนแรงนะ โอ้ดูเท่มาก โอ้ skill ไฟก็สวย เนี่ยครับโดยเฉพาะ skill นี้ครับ อีกหนึ่ง skill ที่ผมชอบอยากได้เลย คือต้องเลเวลเนี่ยแปดสิบนะครับ โอ้โห เก็บกันยาวๆเลยฮะ ส่วนอื่นก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น costume นะครับ ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่า costume ข้างหน้านี้คือเป็น costume ที่ผมซื้อมานะครับ โดยการใช้ตั๋วหรือว่าใช้เพชรในเกมนี่แหละ แรกๆนี้ในเกมเขาก็จะมีมาให้นะครับ คุณก็สามารถจะเลือกซื้อได้หนึ่งชุดเลยนะครับ อ่า ก็ดีเลยนะครับ นี่ก็มีหลายแบบเลยครับ สวยสวยสวย นี่ครับสำหรับหน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่ว่าเป็นการสวมใส่อาวุธของตัวละครครับสำหรับเกมนี้ผมมองว่ารู้สึกว่าจะไม่มีกาชาพวกอาวุธนะ ไม่เหมือนเกมอื่นนะ เอ็ม เอ็ม โอ เกมอื่นจะเป็นพวกแบบมีกาชาอาวุธไง แต่ว่าเกมนี้รู้สึกจะไม่มีนะครับ มันอาจจะมีก็ได้ แต่ว่าผมอาจจะหาไม่เจอแต่ว่าเท่าที่ผมดูผมหาไม่เจอนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าใครเจอว่ามีกาชาอาวุธตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรียกได้ว่าแบบเหมือนกับกระเป๋าใกล้เต็มแล้ว ถ้าเกิดมันใกล้เต็มแล้วก็ขายไปก็ได้นะครับ นี่ผมก็จะเลือกเอาว่าผมจะขายอาวุธแบบระดับสีไหนนะครับ ระดับเลเวลอะไรนะครับ เราก็ติ๊กไป นี่ขายปุ๊บได้เงินมา สำหรับไอ้เจ้าดาวที่เพื่อนๆเห็นอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าสำหรับการแบบ summon summon ตัวละครผู้ช่วยของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะ summon ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับ นี่ครับก็เหมือนหน้าแบบกาชานะ เท่ อ่าระดับสีนี้
검 끝으로 심장을 겨눈.
ก็ได้ตัวละครตัวนี้มาครับ ก็สามารถจะเลือกมาเซตใช้งานเขาได้นะครับ ในหน้าแบบในหน้าเนี้ย เนี่ย ในหน้าเนี้ย สามารถเซตได้ครับว่าจะให้เขามาช่วยเรายังไงอะไรอย่างนี้ นี่ครับผมก็จะเลือกเซตไปเลย นี่ครับ เขามาอยู่นี้แล้วเรียบร้อย โอเคครับ สำหรับหลักๆของเกม A3 Still Alive ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากเล่นก็สามารถที่จะ Download Game นี้ได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลย แล้วก็สามารถจะเข้ากลุ่ม community ได้นะครับ ซึ่งก็เข้ามาพูดคุยอะไรกันได้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ